แม่ง ว่าอะไรแล้ว
มันอยู่ไหนวะไว้เจอได้ครับ
ปอมสวัสดีครับผมขอโทษครับ
เสียงคนบ้าที่ไหนรถอีกวะ
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับวันนี้ก็อยู่กับช่องแสนดี Channel นะครับผมนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอคลิปเนี่ยผมก็มีกิจกรรมให้2กิจกรรมด้วยกันนะครับผมนะแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับผมนะคนดูครับสับนี่เลยนะครับผมนะ login รับฟรีกระเป๋าปาร์คสุดเท่นะครับ12 กุมภาพันธ์วันเดียวเท่านั้นนะครับผมนะคนดูครับก็คืออีก2วันนะครับคลิปนี้ลงพรุ่งนี้ก็อีกวันเดียวเท่านั้นนะครับผมนะคนดูครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่2นะครับผมนะคนดูครับนี่เลยนะครับผมนะคนดูเติมเพชรครบ299เพชรรับเลยทันทีท่าทางปิ้งย่างปิ้งย่างมาแล้วท่าทางใหม่สุดฮาที่ห้ามพลาดนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่11กุมภาพันธ์จนถึงวันที่14กุมภาพันธ์นะก็เวลา3วัน2วันนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมนะคนดูครับแล้วก็อย่าลืมไปเล่นของฟรีกันด้วยนะครับผมนะฮะ
เฮ้ยเดือดเลยว่ะพี่กายกดออกเริ่มใหม่ปะ
สัตว์
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเสียงใครเป็นสะท้อนนักหนาวะจ๊อบ
เสียงไผ่สะท้อน
ของใครวะ
จะ
โอ้
พี่จับขาเอาสุดด้วยนะช่วงเนี้ย
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงปืนวะ
ฮะ
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงเดินตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ
ไหนวะ
หลังคาเปล่าพี่กายผมก็ได้ยินอ่ะแต่มันมีปืนนะมันชักปืนด้วยนั่นไง
ดาวหนึ่ง
เหมือนมันไม่ได้มีแค่หนึ่งนะ
ดาวสองดาวสอง
หมดแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้ว
มึงก็ไปเหอะไอ้ห่า
พี่กายหน้าผมเลยเต็มเลย ดาวหนึ่ง
กองยาว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไว้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าหัวไม่ตายไว้เชี่ย AC80 ปลอมมาเปล่าไว้เชี่ยเข้า170เนี่ย
บวกสามหรือเปล่า
พี่เสือหมวกแน่เลย
มันหนีแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยกูตายกูตายกูตายเชี่ยแม่งไอ้บอลไม่มี
ไอ้ป้อมใหญ่ดาวนะไอ้ป้อมใหญ่ดาวกลัวบังไล่เพื่อนอยู่เพื่อนไปไหนแล้ววะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ พี่กล้องถามดู
เฮ้ยเพื่อนพวกมึงไปไหนวะ
มันชุบกันอยู่ปะนั่นอะ
เสียงใครวะจะตกใจหมด
คุยกับมึงเฮีย
ไม่มาข้างหลังกู
อะไรกูไม่ได้คุยกับมึง เนี่ยบ้า
นินจาหายตัว
เดี๋ยวกูก็มึงไปส่งโรงพยาบาลหรอก
เพื่อนไปไหนวะเฮีย อยู่ดีเพื่อนมันหายเฉยเลยเพื่อนวิ่งออกทางโรงไฟฟ้าเมื่อกี้ตัวเดียวอ่ะ
ไปจับตาม อยู่โรงไฟฟ้าแหละตามไปเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวกูตาย
ทานข้าวยังครับทานแล้วครับผม
ไง
ไว้ชอบฮู้ใครยิงพี่มาเลย
ใครยิงไหลสัตว์มันดิ
ตายแล้ว
ผมเองไหวบอก
ตายแน่นอนเลย
จะดาวจะดาวเจ็บมากเลยพี่กายเม็ดเดียวตายมั้ง
พี่กายมันคือไปหาพี่กายอีกหนึ่งตัว
ผมยิงเป็น120แบบพี่กาย
ไม่โดนว่ะ
ที่ไหนวะ
นานแหละจับบ้านแนว มันวิ่งออกไปแล้วไปไกลเลยเหี้ยรั้วนั่น ไฮไลท์บัตช็อต ครับ ที่มันอย่างเบาอ่ะ
อย่างเอาอย่างเอา
ไอ้ปอมกูไปไหนวะปอม
ฮับเชฮับเช ฮับเชฮับเช
เจอมึงละ
ฮับเช
เต้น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 
กูบอกเลยถ้าใครใจกูเต้นอ่ะต้องส่งให้กูแบบล้านดาวอ่ะ
โอ้ยพี่แอนเลยต้องบอกพี่แอน
ดาว ดาว
สวยสวย
เฮ้ยมันเต็มที่เลยไอ้เนี่ยระวัง4ตัวเลย
แล้วทำไมจุดมันขึ้นตรงนี้วะ
4ตัวเลยเฮียติดเป็ดอยู่
แบบเป็นอยู่ใช่ไหมไม่เป็นเลย
เจ็บอีกหนึ่ง
เฮ้ยเออ เฮ้ยเรื่อยๆรถ
โอ้โหเฮียเข้าแต่กระทะอะไรวะนะคอริคิงเหรอวะ
โอ้แม่งเยอะเกินอ่ะพี่กาย
บอกอยู่ว่ามันเยอะมาก
เอาเลย
ไหวไหมไหวไหม
ไหวเด้รออะไร
ต้องการกำลังเสริมไหม
อาการหนักกว่ามึงวะ
ก็มือมันอาการหนักกว่าใครใครไง ไม่ต้องมาโยกกูดิ
ดาว
เอาหนึ่งพี่กาย
โอ้ใครมาหากูไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียโดนแต่กระทะด้วยโอ้โห
หอมดิ กูบอกตรงนะกูไม่เห็นคนสักคนอ่ะ
โดน80โดน80ไอเดียนโดน 80
ผมบ้างไหมอะพี่กาย
ดาว
ว้าย
คนในบ้านชุบ
เอ้ยปั๊มยา
เฮ้ยเอามันชุบกันได้ไงอะ
ยาเยอะ ไม่ต้องมาดูกู
ดูก่อน
ไม่
ดาวหนึ่งไอ้สัตว์พอดีหัวทุกเม็ด มาดิว้าวหัวสองเวอร์อะไรเซฟ
โอ้โห โคตรเยอะไม่ได้สักคิว
จริงยิงโคตรเยอะไม่ได้คิวเลยอะไรวะยิงดังเยอะไม่ได้คิวโอ้โหอะไรวะไอพวกมาหลังแม่งแซมหมดเลยอะ ดาว ดาว
อะไรเซฟ
ไอพวกมาหลังแม่งแซมหมดเลยอะ
ได้กูไม่ได้กูไม่ต้องไหว้กูไปไกลเลย
ไม่ มึงช่วยกูหน่อย
แล้วคนมันไปไหนหมดวะ
นั่นน่ะสิ
วงแม่งก็ไม่ได้ใหญ่นะ จะไปกลางน้ำพักเลย มันไปยิงกันตรงไหนไหมจ๊อบ
แม่ง
ว่าอะไรแล้ว
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเจอได้จ๊อบ
พี่ปอมสวัสดีครับผมขอโทษครับ
อะไรวะ เสียงคนบ้าที่ไหนรู้จักตัวเอง เฮ้ย อะไรเซฟป่ะน่ะ
ไฮไลท์ save ดิไฮไลท์
เจอคน
save ดิ
เดี๋ยวไอ้บอมไปประมาณเขียว
ปวดหัวเว้ย
เออกูเห็นเลยไอ้เหี้ย
เจอคนบ้าที่ไหน
มันอยู่ในบ้านปะ
เออ
เห็นละ ไปนู่นไปนั่งนู่นไป
อย่างเอา
นู่นไปนู่น
น่ะ มาดูก็มึงก็ไม่ให้กูดูเนาะ
กูเล่นไม่ได้ไม่เอา
เกี่ยวอย่างเหี้ย
กูเล่นไม่ได้โอ้ย
มึงต่อยกันเลยไอ้จ้ำ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นทะเลาะกันอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยคู่นี้เนี่ย
นี่แหละ
ไอ้พี่ปอมไอ้ยี่จ๊อบแกล้งพี่อะไรผมจัดการให้
ตึงเกิน ด่า
เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย ไอ้จำไม่มันมีนี่เหี้ย
ชิบหายแล้ว
จำไหวจำมันสุดจำมันสุดไหวจุบได้จุบได้ก็เหี้ยละ
แล้วแม่งวงไปฝั่งนู้นซะด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกูงานนี้
จ๊อบตาย
อ่ะกูลืมตามไม่บอก คิดว่ากูมียาพันเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งมันอยู่นอกวงกันอ่ะ
ชิบหายแล้ว แล้วกูแบบไม่มีปืนชาร์จด้วย
เอ้าแล้วเรเดียตายตอนไหนแล้วน่ะ
ชิบหายแล้ว
ตายหน้ามึง
เอาแล้วพี่กายตายตอนไหนนะไม่ปืนอ่ะ
โอ้เพียบตัวลวนเรือ
เฮ้ยอะไรเทป
อะไรเซฟก็เหี้ยละ
ไปดิไปนี่ไปดิ
โอ้มึงอะไร
ในการหายิงหัว
ไปนั่งหนูไปนั่งหนูไปนั่งหนูไปทำสายกูไปโน่นไปโน่นไปโน่น
ไกล
อะไรเทปเฮ้ย
ช้าเปล่า
เฮ้ย
นั่งดู
กูจะดู
นั่งดู
ไอ้เหี้ยจ๊อบ
เถียงอะไรกันไว้สองตัวเนี่ย
เห็น
เฮ้ยมันตายหมด มั้ง ไฮไลท์เซฟพี่กายได้ไฮไลท์เลยเนี่ยเก็บหมดอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเชียร์ละเฮ้ย
เฮ้ยหน้าพี่3ตัวพี่กาย
เฮ้ยเอา3เลยเหรอกูไม่มีปืนชาร์จเลยดิชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย
วัดสุดวัดสุดวัดสุด ว้าว เอ๊ะมัน3ตัวไม่กล้าดันเหรอวะดูดิโอ้
เฮ้ยมึง3ตัวนะเว้ย เฮ้ยกูมาคนเดียวนะเว้ย
วัดวัดหน่อยวัดวัดหน่อยวัดวัดหน่อย
ปังเฮ้ย
เว้ยไอ้บอลก็หมดเว้ยเอาเว้ย
เอ้ยจะตอนนี้เปลี่ยนรหัสก่อน
ไอ้จ๊อบโอ้ยเขียดอันนี้
มึงต้องทำอ่ะกูต้องเปลี่ยนรหัสมีคนจะเล่น
จะเปลี่ยนรหัสทำไมวะรหัสมึงก็มีวะ
มีคนเล่นนี่ไง
มึงก็บอกแฟนมึงก่อนอย่าเพิ่งเล่น
เราทำเล่นแน่นอน
เฮ้ยเอ้ยไม่กลับหัวไม่ทัน เฮ้ยกลับหัวไม่ทันแม่ก็กลับว่าจะซุนแล้ว แม่เอ้ย